ท็อปสุดขับ สี่ ของเกียร์ธรรมดา ซื้อรถกระบะและจบนะครับไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือว่าตัวเกียร์ธรรมดา แต่ในคำว่าจบตรงนี้เนี่ยคือมันจะสามารถใช้งานรถหนึ่งคันได้ใน สอง ระบบ และพาเราได้ไปในทุกสถานที่ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ ผมอั๋นเองนะครับ ก็มีสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดามาให้เลือกเล่นกันอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอันก็จะเอาเข้ามาเป็นในการแบบคละนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราก็จะมีให้เลือกทั้งที่เป็นขับสี่แบบเกียร์ธรรมดา และก็ที่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ พักหลังมาเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยอันค่อนข้างที่จะมองภาพออกในมุมกว้างเลยนะ ว่าแบบเขาอยากจะเอาไปใช้ในแนวที่มันเป็นสายลุย หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเชิงเกษตรนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในส่วนในไร่ บางคนอาจจะมองในมุมที่เป็นเหมือนกับสมัยก่อนครับ ก็คือหมายความว่าพวกแบบเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันสามารถที่จะพาเราลุยไปในสถานที่อะไรอย่างพวกนั้น ได้ง่ายกว่าที่เป็นอย่างตัวเกียร์ออโต้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผิดและก็ไม่มีถูก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะให้คุณลูกค้านะครับเปรียบเสมือนในการเลือกซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความสนุกแล้วก็ได้สิ่งที่ดีกลับบ้านไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัว Minor Change นะเรียบร้อย อันเคยมีการบอกไปหลายรอบหลายครั้งหลายคราวแล้ว แต่จะบอกอีกรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดอย่างไททันเนี่ยตัวก่อนหน้านี้นะ ตัวก่อนหน้านี้นะ จะเป็นขับ สี่ แบบ สอง เกียร์นะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว Minor Change เนี่ยจะเป็นปรับขับ สี่ แบบไฟฟ้า ซึ่งถ้าเกิดอย่างสมมุติในมุมของอันเองอันจะมองแบบไหน อันจะมองในเรื่องของกระจังหน้า ถ้าเกิดมันเป็นตัวสีรมดำปุ๊บอ้าวแสดงว่าตัวนี้เป็นปรับขับสี่แบบไฟฟ้าแล้ว แต่ถ้าเกิดยังเป็นหน้าโครเมียม หรือว่าก่อนตัวหน้าโครเมียมก็จะเป็นขับสี่แบบสองเกียร์นะครับ ก็คือจะเป็นตัวโฉมก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดนับกันแบบตามตรงเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นท็อปสุดขับสี่ของเกียร์ธรรมดา มันจะมีท็อปสุดขับสี่เกียร์ออโต้และก็ท็อปสุดขับสี่ของเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้คืออยู่ในระดับแรก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เดลลง daylight มีมาให้ครบหมด ถ้าเกิดอย่างไททันเนี่ยเขาจะเรียกว่าซีนอนนะครับ แล้วก็ตัดหมอกคู่ล่างนะฮะติดหมดทุกดวง คราวนี้อาจจะให้ดูตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็นก่อนหน้านี้ยังไม่ใช่เป็นตัว All New เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง สองจุดห้า แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเป็น All New แล้วปุ๊บจะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เดิมสนิทนะฮะ ถ้าเกิดอย่างไททันเนี่ยนะครับหรือว่ารถรุ่นอื่นก็แล้วแต่ แต่พอเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยคนจะให้ความกังวลกันเยอะมากนะครับ อันเข้าใจในส่วนตรงนี้แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นวิธีการทำงานแบบนี้ครับ เราจะมีการเช็ครายละเอียด เราจะมีการทดสอบและเราก็จะมีการทดลองขับใช้ในเรื่องตัวระบบขับ สี่ อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ Low โฟร์ High หรือว่าอาจจะมีระบบอื่นมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดอะไรที่มันมีปัญหา เราจัดการแก้ไขให้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรถปีใหม่ๆอย่างแบบนี้ไม่ค่อยได้เกิดปัญหาอะไรมาก บางคนอาจจะกังวลว่าแบบเอ้ยกล่อง เอ บี เอส ไฟมันจะโชว์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้อันก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือน หมื่น กิโล แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ระบบไฟระบบทุกอย่างมีการเช็คให้หมดก่อนส่งมอบ แล้วก็ซื้อรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนใน body ด้านหน้าครับ เราต้องดูไปในตาม step นะฮะ อันก็จะถนัดในการไล่ให้ดูแบบนี้ แต่ไม่ว่าเราจะเริ่มจากด้านข้างด้านท้ายหรือว่าด้านหน้า หรือว่าภายในนะครับ ทั้งหมดก็ต้องดูกันเป็นตามในแต่ละ station ให้อย่างครบถ้วนนะครับ สีด้านข้างนะฮะ สีสวยเดิมนะครับ รถมันเป็นตัวสีบรอนซ์นะ เพราะนั้นมันก็ไม่ได้ออกในเชิงที่เก่านะครับ หรือว่าโทรมอะไรมาก ถ้าเกิดอย่างตัวสีนี้มันก็คือหมายความว่าดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ล้อเนี่ยเป็นของเดิมติดรถมาสำหรับตัวเกียร์ธรรมดาขับสี่ คือจะเป็นลายนี้ แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกลายหนึ่ง แต่พอมาเป็นตัวกระจังหน้ารมดำจะเป็นตัวลายนี้ แล้วก็ยางอันเปลี่ยนใหม่ใส่เป็นโอตานิ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ มันจะเหมาะมากกว่าตัวขับเคลื่อนสองล้อ แต่ถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆเนี่ยมันก็จะได้ทั้ง on-road และก็ออฟโรดนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะ ฟิล์มติดมาเป็นตัวเบอร์บาง แล้วก็มือเปิดสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียม มี Smart Entry ฝั่งซ้ายฝั่งขวา บันไดข้างของเดิมติดมาจากโรงงานนะครับ คราวนี้อ่านให้ดูตัวภายใน สำหรับภายในเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เรารู้ได้ทันทีว่านี่คือตัวท็อปของเกียร์ธรรมดา นั่นก็คือจะเป็นตัวจอครับ เพราะว่าจอตรงนี้มันจะเป็นจอของ Mitsubishi Motor Thailand ซึ่งจะมี Navigator ติดตั้งมาให้ด้วย และก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวกล้องมองหลัง ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed แต่ยังไม่ได้มีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้ การเข้าตัวเกียร์ถอยเนี่ยต้องกดลงแล้วก็ดันไปให้สุดนะครับ พวงมาลัย multifunction นะฮะ กระจกไฟฟ้าเบาะหนัง ฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดเราเทียบ ในตอนปีประมาณตอนนั้นเนี่ย เขาให้การเคลมกันมาหลายคนเลยนะฮะว่าไททันเนี่ยถ้าเกิดในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายที่สุดนะครับ คือถ้าเกิดอย่างปัจจุบันตอนนี้ถามว่าตัวรุ่นนี้ยังซื้อได้ไหมซื้อได้ เพราะว่าราคามันจับต้องได้มากกว่าตอนนั้นเยอะ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เรามองว่าเราจะได้กำไรอะไรจากรถคันนี้ นั่นก็คือในเรื่องของคุณภาพและก็ตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ คราวนี้หันพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยโลโก้ครบหมดเลยนะฮะกล้องมองลงมองหลังมีให้ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติกันชนท้ายก็มีติดตั้งมาให้เหมือนเดิมแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมติดรถช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกแล้วก็ในหลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็กำลังหารถนะครับไว้ใช้งานเป็นในส่วนของครอบครัวอยู่เพราะว่าอย่างบางคนเขาอาจจะยังไม่มีรถเป็นของตัวเองเขาว่าอยากจะได้รถเป็นของตัวเองสักคันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่คราวนี้ถ้าเกิดอย่างตัวขับสี่เนี่ยมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการซื้อรถกระบะและจบนะครับไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือว่าตัวเกียร์ธรรมดาแต่ในคำว่าจบตรงนี้เนี่ยคือมันจะสามารถใช้งานรถหนึ่งคันได้ในสองระบบและพาเราได้ไปในทุกสถานที่ยิ่งถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยอันว่าเหมาะมากกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศที่เป็นแบบเขานะครับทางลงเขาหรือว่าอาจจะเป็นทางที่ยังไม่ได้มีการลาดปูนหรือว่ายางมะตอยอะไรอย่างพวกนี้ตัวนี้ถือว่าขับสบายและเหมาะมากยิ่งถ้าเกิดถนนลื่นในช่วงหน้าฝนแบบนี้โอ้โหตัวนี้เฟี้ยวมากนะครับคันนี้นะปี สิบเจ็ด อันตั้งราคาขาย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทดูคลิปนี้มาอันฟรีจัดโอนให้หมื่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าผมไม่มีเครดิตนะครับรายได้อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยกันหลังไมค์เพราะว่าจะได้ชี้แจงในเรื่องของยอดจัดไฟแนนซ์และก็เอกสารที่ต้องใช้ในการออกไททันขับสี่คันนี้แต่สิ่งที่จะได้เหมือนกันนั่นก็คือตัวนี้จองร้อยเดียวและอันฟรีจัดโอนให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านมีบริการจัดรถมีบริการจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยเพราะนั้นใครสนใจเนี่ยโทรติดต่อเบอร์เดิมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ